มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนที่สุดนายกเศรษฐาเผย ทูตไทยประจำอิสราเอลรายงานไม่เป็นทางการ คนไทยเสียชีวิตหนึ่งคน ถูกกักขัง สิบเอ็ด คน จากกรณีสงครามที่ประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ล่าสุดนะคะ มีรายงานว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเพิ่งจะคุยกับทูตไทยในอิสราเอลรายงานอย่างไม่เป็นทางการ คนไทยเสียชีวิตหนึ่งราย ถูกกักขัง สิบเอ็ด ราย ยังไม่ confirm ว่าอยู่ที่ไหน ด่วนที่สุด นายเศรษฐาเผยทูตไทยประจำอิสราเอลรายงานอย่างไม่เป็นทางการ คนไทยเสียชีวิต หนึ่งคน อย่างไรก็ตามขอให้คนไทยทุกคนปลอดภัยกลับบ้านเรานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ